สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงมาแนะนำที่วางถังน้ำมันสำรองสำหรับ Land Rover Discovery 1 ค่ะ ก็จะมีตัวชุดที่วางถังน้ำมันสำรองนะคะ แล้วก็จะมีเพจขา ยึดติดกับตัวยางอะไหล่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีติดตั้งกันค่ะ เมื่อกี้เราเห็นวิธีการติดตั้งกันแล้วนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ติดตั้งง่ายมาก ในอุปกรณ์ชุดนี้ก็จะมีแค่ตัวเพจ แล้วก็ที่สำหรับวางถังน้ำมันสำรองนะคะ ชุดวางถังน้ำมันสำรองราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถังน้ำมันสำรองขนาด สิบ ลิตรเนี่ยราคา หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อพร้อมกันเนี่ยราคาอยู่ที่ 3000 บาท ฟรีค่าจัดส่งและติดตั้งนะคะ หากลูกค้าสนใจให้ติดต่อทางช่องทางที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ